มาแล้วครับมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่สวัสดีเยอะจังผมอยู่คนเดียว
สวัสดีเทคสองครับ
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่
เป็น freelance videographer ครับ
อธิบายนิดนึงว่าแบบมันทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ก็เป็นช่างภาพวิดีโอ ไม่ได้ทำประจำที่ไหน ก็ทำตาม contact ส่วนมากงานที่ถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นอีเวนต์บ้าง แล้วก็แฟชั่นฟิล์มบ้าง แล้วหรือว่า behind the scene ในกองแฟชั่นอะไรเงี้ยครับต่างๆ
นี่ถ้าเกิดว่าแบบเป็นอีเวนต์นี่ช่วงโควิดนี่มีปัญหา
ช่วงโควิดในงานอีเวนต์มีปัญหาคือไม่มีอีเวนต์เลย งานที่บ้านด้วยที่บ้านคือทำ outdoor broadcasting งาน OB ก็ไม่มีแบบหายเกลี้ยง แต่ในตัวงานแฟชั่นฟิล์มอ่ะมันยังสามารถทำได้ เพราะว่ามันเป็นงานเล็กๆ โฆษณาออนไลน์อะไรเงี้ยมันออกกองแค่ 5 คนมันก็ยังพอแบบพอไปได้
แต่ว่าจากเรียนจบมาแล้วทำไมพี่ถึงตัดสินใจที่จะแบบเลือกที่ฟรีแลนซ์มากกว่าเป็นทำประจำ
มี contact อยู่แล้วอ่ะก็ทำประจำแล้วก็ไม่รู้จะไปทำที่ไหนแล้วมันสนุกตอนนั้นมันสนุกกับงานตรงนี้ไงก็เลยตัดสินใจออกมาเป็นฟรีแลนซ์
มันมีอุปสรรคอะไรกับการที่แบบพี่ทำฟรีแลนซ์ไหม
พูดอ้อมๆก็เป็นเรื่องความไม่แน่นอนนั่นแหละสมมุติเราทำเดือนนี้10 10 10 งานใช่ไหมแต่เงินมันจะออกแค่5งานหรือว่า7งานอะไรเงี้ยเราเห็นแค่งานปัจจุบันที่เราทำไปแล้วหรือว่าที่กำลังจะมาแต่เรายังไม่ได้ขยันหรือว่าเป็นคนเก่งที่เห็นแบบงานล่วงหน้าแบบคิวแน่นในอีกเดือนหน้าหรือว่า2เดือนข้างหน้าอะไรเงี้ยความไม่แน่นอน
อ๋อมันก็ดูแบบ
มันไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยมันก็จะกลัวพะวงไม่กล้าใช้เงินอะไรเงี้ยไม่กล้าตัดสินใจหลายๆหลายๆเรื่อง
พี่เคยคิดว่าอยากจะกลับไป ทำเป็นงานประจ
มีก็พองานน้อยอ่ะ มันก็ก็อยากทำประจำแต่ยิ่งช่วงโควิดยิ่งแบบ ถ้ามีงานประจำรับเป็น backup หรือว่าอีกทางหนึ่งไว้อะไรเงี้ยที่เป็นเงินรายได้ประจำต่อเดือนอ่ะ มัน ไอ้นี่กว่ามั่นคงกว่าปลอดภัยกว่า
คือแบบว่าสมัยตอนที่เรียนพี่ได้มองตัวเองไหมว่าพอพี่จบมาแล้วพี่จะมาทำฟรีแลนซ์เป็นช่างภาพฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยพอพี่มาได้ลองเป็นแล้วจริงๆอะความรู้สึกของพี่ตอนนั้นกับความรู้สึกตอนเนี้ยมันต่างกันยังไงพี่
คือตอนเรียนอ่ะคิดว่าจะจบมาแล้วจับกล้องเป็นคนถ่ายเลยแต่พอไปฝึกงานสองที่อ่ะเลยรู้ว่าเราก็ลองเป็นผู้ช่วยดูเราก็โอเคสนุกดีแล้วมันก็ได้ความรู้ด้วยได้ศึกษาจากช่างภาพต่างๆนะที่เราไปช่วยอ่ะจนเราช่วยมาประมาณ 2-3 ปีตั้งแต่จบมาเราก็เลยเริ่มเบื่องานผู้ช่วยแหละแล้วเราก็แบบเราพร้อมแล้วในระดับหนึ่งที่จะเอาประสบการณ์อะที่เราได้มาจากการเป็นผู้ช่วยเอามาใช้เองกับงานตัวเองถ้าถามว่าตอนเรียนอะมองว่าตัวเองเป็นช่างภาพไว้ก็มองไว้แต่จะเป็นช่างภาพทางไหนอะยังไม่ได้ตั้งเป้าขนาดนั้นมีที่ชอบคือชอบสารคดีอยากถ่ายสารคดีแต่ในไทยอะงานในไทยมันน้อยจบมาก็เลยยังไม่ได้ถ่ายเป็นช่างภาพสารคดีก็เป็นช่างภาพถ่าย ทั่วไปเราชอบแบบ fact อะความจริงอะความเป็นสารคดีอะแล้วมันจริงใจอะคือถ้าถ่ายได้มันก็แบบมันคิดมันเจ๋งดีอะถ่ายได้แล้วเอามาถ่ายทอดได้ มันก็เป็น สิ่งที่เราชอบที่เราอยากทำบ่อยๆ
พี่แม่งโคตรเจ๋งพูดดีที่สุดเท่าที่ สัมภาษณ์แล้ว ขอบคุณจริงๆที่วันนี้พี่มาแชร์ประสบการณ์การทำงานเป็นฟรีแลนซ์ของพี่นะผมคิดว่าหลายคนก็มีมองเอาไว้ว่าตัวเองอาจจะอยากออกมาเป็นทำงานฟรีแลนซ์บ้างหวังว่า สิ่งที่พี่เอามาแชร์วันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังมองว่าอยากจะเป็นฟรีแลนซ์อยู่ได้ไม่มากก็น้อยขอบคุณพี่มากจริงๆเลยนะครับ